สวัสดีครับนี่ผม TATKUNG ครับนี่ก็จะมา Reaction Tokyo Revengers ใน อี พี ที่ สิบเจ็ด หรือตอนที่ สิบเจ็ด นะครับผม โอเค ซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วขอเล่าแค่นิดเดียวก็พอแล้วเนาะ คือไอ้คาซึโทระอยากให้ของขวัญไมกี้ไว้เลยแบบ ไปขโมยรถบัฟใช่ไหมบัฟอะไรสักอย่างแหละเออ แล้วก็รถที่มันไปขโมยดันเป็นรถของพี่ไมกี้ใช่ไหมเออ ซึ่งความซวยแบบมันก็แบบ เนาะเออไม่รู้จะพูดยังไงอะ โอเคผมจะเริ่มคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ครับเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับงั้นเราไปเริ่มคลิปเลยครับผม โอเคต่อจากตอน เมื่อกี้เนาะ
殺さないで、マイキを。
แม่งคาซึโทระแม่งก็หลอนไปแล้ว
どうした？
จะตอบยังไงผมไม่รู้นะ บาจิแม่งก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะก็แค่ตามเพื่อนไปเฉยเนาะ
俺、じゅっこ上の兄貴がいてさ、死んじまったんだけどね。
マイキー君の兄貴が死んだって、じゃあこの二人が。
อืม อ๋อเข้าใจเข้าใจ อ๋อ
だったら連れ戻すなんて無理じゃん。
ใช่
そういうことならマジで大歓迎だ。ほれ、これがバルハラの特服だ。
โอเค
マイキーに伝えろ。いっしゅうかんごのじゅうがつさんじゅういちにち、
นี่สามสิบเอ็ดตุลาคม
廃車場にて
ที่เราลงรถล้าง
バルハラ対東卍
อ๋อฮะนัดนัดเจอกันเลยเหรอ
決戦。
การที่จะไล่คิสกิออกเป็นไปไม่ได้แล้วเพื่อน <laughs> เพราะบาจิคงจะแบบ มันคงไม่กลับมาแหละ อืม ตอนนี้ที่สิบเจ็ดโนเวย์เหรอ
バジ君はもともと敵。
อืม
しかもいっしゅうかんごに大決戦。
ใช่
失敗したら殺す。
ตายละ
どうしよう。
<laughs> สงสารทาคิมิจิเลยดูหน้ามันดิ
バジ君のことマイキー君に何て言おう。
นั่นสิจะบอกยังไงดี ฮะ
こっち来い。
ครับใคร
まあ座れよ。
え、誰？
เอ๊ะคุ้นๆหน้าคุ้นๆ
怖っ。めっちゃ怪我してるし、明らかにやべえやつじゃん。
<laughs>
しかとしかと。
昨日はお互い災難だったな。
อ๋ออ๋อ รองหัวหน้าหน่วยใช่ไหม
かっけえだろ。
อืม
バジ君の
รองหัวหน้าหน่วยใช่ไหม
友達？
東京卍会一番隊副隊長松野千冬だ。
ว่าละ
バジ君にボッコボコにされてた人じゃん。
お前もな。バジさんに感謝しろよ。
<laughs>
え、な、なんで俺が。
お前はさんばん隊隊長の任命式をぶち壊した。
あ。
เออฮะ
からバジさんが殴んなかったらもっとひでえ目に遭ってたよ。
เออผมผมผมก็ว่างั้นแหละ มันน่าจะโดนกระทืบแบบ อืม
怒ったのはバルハラに入るため。
อือฮึ
バルハラに入ったのは東卍を潰すためじゃねえよ。
ฮะ
バジさんの考えは他にある。
เป้าหมายคืออย่างอื่นเหรอ
キサキだ。
ฮะ
バジさんはキサキの尻尾をつかむためバルハラに入ったんだ。
ไอ้พวกนี้ไม่มีแผนอีกแล้วเหรอ ซับซ้อนจังวะพวกนี้ แผนเยอะไปหมดเลยตอนนี้ เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าไหนคือแบบ ความตั้งใจจริงหรือเป็นแผนตอนนี้
そっか。兄貴の話聞いたか。
かっけえ人だったな、新一郎君。俺らも分かってんだ。あの事件は今更どうにもならねえ。
อืม
バジもカズトラもあんなことしたかったわけじゃねえ。
今さらしょうがねえって。
บาจินี่น่าจะไม่อยากทำอย่างนี้เลยแต่คาสึระนี่ไม่รู้นะ ถ้าเป็นคนอื่นพวกมันคงไม่แคร์หรอก
心がついてこねえ。
อ่าฮะเข้าใจ
バジとカズトラが盗もうとしたバブは兄貴が乗ってたバブなんだ。
อืม
俺の誕生日のプレゼントしてくれるはずだった兄貴の形見のバブ。
ใช่มันเขาบอกอยู่ตอนที่แล้ว เข้าใจแล้ว
あれからにねん、バジのことは許した。兄貴を殺したカズトラだけは一生許せねえ。
นั่นแหละคงจะยอมไม่ได้จริงๆแหละคนเราอะเนาะ
バジがカズトラ側に行くのもな。タケミッチ、俺はバジを連れてこいと頼んだはずだぞ。
อืม เว้ยว่ามันจะกระทืบตรงนี้
なんでバジんとこの副隊長がいてバジがいねえんだ。お前は何がしてんだ、タケミッチ。
俺は何がしたい？
バジさんがバルハラ内部から調べるなら、俺なりに外部からキサキを調べて
ก็แอบคิดอยู่เหมือนกันอะ อ๋อ
協力してくれ、タケミッチ。
โอเคอยู่ๆมาขอความร่วมมือกันก็
俺が何とかしないと、あの人すぐ一人で暴走しちゃうから。
キサキのことを探ってるってバジ君本人が言ってたんすか？
あ、言ってねえよ。
อืม คนสนิทใช่ไหม
ことはシンプルだ。バジさんの力になりてえ。
อ๋อ
タケミッチ、お前は？
え？
ฮ่า
団体隊長任命式。あんなやべえ状況でお前はキサキをぶん殴った。
<laughs>
お前は一体何がしてんだ？
มันจะบอกยังไงดีอะของแบบนั้นอะจะบอกใครไม่ได้ก็ดีเนาะ
俺のしたいこと。そうだ。マイキー君にバジ君を連れ戻せって言われて、連れ戻したらキサキをクビにできるって思った。
แต่คุณจะบอกไม่ได้มันก็ย้อนเวลามาอย่างเงี้ยแบบ
あの時誓ったことはそんなことじゃない。
อ่ะฮะ สรุปแล้วยังไงเพื่อน
マイキー君、俺は東卍のトップになりたいです。
มึงพูดอย่างนั้นเหรอโอเคไม่นึกว่าจะพูดอย่างนี้นะแต่แบบคำตอบที่โดนใจมากเลย
バカだな、あいつ。
だな。
ぶっ飛んでんなお前。空気読めねえとか通り越してんわ。
ですよね。
<laughs>
あ？
お前が東卍のトップになる協力してやるから、
ฮะฮะ
お前は俺のやりてえことに協力しろ。
え？
โอเค
それって俺が東卍のトップになれるって思ってくれてるってことっすか？
いちミリも思ってない。
やっぱりバカにしてんすか？
でも協力はする。
เฮ้ยมันก็มีโอกาสเป็นนะเว้ยถ้ามึงเอารองเอาเส้นสายของรองหัวหน้ากลับเป็นคนสนิทของหัวหน้าแล้วก็รองหัวหน้ากับหัวหน้าหน่วยสองโอ้โหมึงมีสิทธิ์เป็น
俺も協力します。
top ได้จริงนะเว้ย
よろしく頼むぜ、相棒。
คู่หู
こういう時はタメ口じゃない方がいいのか。
まずはバルハラとキサキのつながりをちゃんと調べて。
โอเค
当ては？
ある。
โอเคทามิทาคิมิจิได้คนที่จะคอยช่วยแล้วหนึ่งคนตอนนี้
うん。おい、客だぞ。
こいつは
หัวหน้าไม่มีอุด
元メビウスの総長、
เออ
幼い。
誰だお前ら。
มึงต่อยหน้าเขามึงจับไม่ได้หรอวะ
メビウスの幼い君ですよね。
ああ、なんだてめえ。
อืมใคร
最初の印象は地味なガキ。
俺と組めばすぐに東京のトップ取れますよ。見返りは求めないです。
ฮะ
俺は自分を知っている。月は一人じゃ輝けない。
พระจันทร์ไม่สามารถส่องแสงคนเดียวได้
それが妃哲太との出会いだった。
ใครวะ ฮะคิซากิเหรอ
不思議なことに、妃の言うことを聞いてたら全てうまくいった。
อ๋อฮะ
俺はたった一年でただの喧嘩だけが取り柄のバカから新宿を仕切る総長にのし上がったんだ。
โอ้เร็วนะ
喧嘩の腕だけで人はまとめらんねえよ。
อืมมันไม่ได้จริงๆด้วย
なら妃は幼い君の腹心の部下ってこと。
ไม่น่าใช่
妃にとって俺はただの踏み台だった。
อ่ะฮะ
それが分かったのは八三構想。
โอ้เหมือนแบบ
妃はパーチンを追い詰めて東卍との喧嘩の理由を作った。
อ๋อ
全部俺のせいにしてな。
เหมือนตอนที่ไปอนาคตรอบที่แล้วอันนี้ก็บอกว่าเป็นแผนของเจ้านั่นใช่ไหม
あれは妃の仕業。
俺のやり方が気に入らねえって理由つけてマイキーに近づいて、
อ๋อ
パーチンを無罪にできるって餌でマイキーに取り入った。
อ๋อ
空いた東卍のナンバーツーの座に座ることだったからだ。
อ๋อ
あの裏に妃がいたんだ。
อ๋อทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันหมดเลย
次の刀を手に入れてる。妃の次の刀は
คือ
半間修二。
ธรรมะ
そこまで分かっててなんで妃をやっちまわないんすか。幼い君、妃にいいように使われただけじゃないっすか。
อืม
妃はもっと自分の手汚さずに人を殺そうとするようなやつだぞ。手出したら何されるか。
โอเคผมผมก็ไม่ยุ่งกับคนอย่างนั้นแม่ง
俺はもう妃とは関わりたくねえんだ。
โอเคครับผันตัวมาเป็นอะไรวิศวกรเนี่ยไม่ใช่ทำทนทำโต๊ะเนาะเรียกอย่างนี้เลยเนาะ
トップ不在の謎多きチーム。ついた異名が首のない天使。
เฮ้ยอาจจะเป็นคิสกิก็ได้ใช่ไหม
誰も知らないトップ。
ท็อปที่ไม่มีใครรู้จัก
それは妃哲太だ。
ใช่จริงเหรอวะเฮ้ย
トップなら妃はなんで東卍に、なんでバルハラと決闘を。
เออ
妃は何がしてんだ。わかんねえことが多すぎる。
タケミっち。
こうなったら
อะไร กลับไปอนาคตเหรอ ปัจจุบันไม่ใช่อนาคตพูดผิด
あ、
Rocket Punch
悪いな、ナオト。いつも無理言って。
構いませんよ。
เอ๊ะ นาโอโตะไม่น่าเหมือนพี่ของไมกี้ชิบหายดูเงี้ย
また来たのか、タケミっち。
何度も押しかけちゃってすいません、ドラケン君。
東京から出ろと言ったろ。
มาได้แค่นี้เอง
そのトップはキサキなんですか？
いや違う。
ฮะ
バルハラのトップはマイキーだ。
โอ้
マイキーのために作られたチームだ。
そんな、そんなのありえないじゃないですか。マイキー君は東卍のトップですよ。
ありえない。お前も覚えてるだろ。
ฮะ
何のことだ。
อะไรวะ
じゅうにねんまえのじゅうがつさんじゅういちにち、血のハロウィン。
ฮาโลวีนเลือด
東卍はバルハラに乗っ取られ、バルハラを母体とした新生東京卍会ができた。
อ่าฮะ
それが今の東卍だ。
อ๋อ
対バルハラの決戦の日。
そう。あの日東卍は初めて負けた。
え、東卍が負けるんすか？
ตัวมันแพ้เหรอ
無敵のマイキーがいるのに負けるわけ。
いや、マイキーのせいで東卍は負けたんだ。
ฮะดาเคนมันจะไม่สงสัยแล้วทำไมทำไมทาเคมิจิมันถึงจำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย
日、なんで俺は気づいてやれなかったんだろう。
หืม
マイキーの、まだじゅうごさいのガキの背負ったでっけえ十字架を。
ฮะ
やめろマイキー！
โอ้โหโอ้โหอะไรวะ
あの日、マイキーはカズトラを殺した。
ฮะ <laughs> เรื่องนี้มันชักจะ แล้วก็อยู่ๆก็จบ ฮะ ทำไมปริศนามันแบบ เยอะขึ้นเรื่อยๆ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 ไม่รู้จะพูดยังไงแต่มันเยอะมากกว่านี้อาทิตย์ละตอนคงไม่พอเรื่องนี้ผมบอกเลยสองตอนนะแต่ครั้งต่อไปอย่างน้อยคือสองตอนนะที่ผมจะทำโอเคขอหยุดไปตอนนี้ตอนนี้ผมผมว่าตอนนี้หยุดไว้ยังพอได้อยู่ยังไม่ค้างคาใจเท่าไหร่ โตมันแพ้ไปครั้งแรกแล้ว เป็นแก๊งรวมกับบารุฮามะนี่เหรอถ้าเกิดว่าไมกี้ฆ่า คาสึโทระใช่ไหม ถ้าไมกี้ฆ่าคาสึโทระเอ่อ ไมกี้ก็ต้องเข้าสถานพินิจใช่ไหม ในช่วงระหว่างเวลาที่เข้าสถานพินิจก็คงประมาณปีสองปีใช่ไหม หนึ่งถึงสองปีทำอะไรบ้างวะ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนในแก๊ง ตำแหน่งต่างๆน่าจะโดนคิสกิคุมไปหมดเลยแล้วมั้งถ้าหนึ่งถึงสองปีอย่างนั้นอ่ะ เชื่อมันเนี่ยทำไมมัน เฮ้ย มันเริ่มเดือดตอนท้ายๆอ่ะเรื่องเนี้ย แรกๆก็พอเข้าใจอยู่นะว่าแบบ มันเป็นอะไรยังไงแต่หลังๆรู้สึกว่ามัน เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วว่ะ รอบละตอนคงไม่พอจริงๆมันมันแบบค้างคานะตอนเนี้ยแต่ก็ยังพอหยุดได้เว้ย ถ้าเกิดมันเริ่มสู้เมื่อไหร่ผมว่าต้องทำให้มัน <laughs> สู้กันเสร็จเมื่อนั้นเลยผมว่า สามสิบเอ็ดตุลาวันฮอลโลวีนใช่ไหมวลาลินเลือดสาดบลาอะไรไม่รู้ชื่อเออประมาณนี้ โอเค เดือดเดือดเดือดมาก อี พี นี้อืม โอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาสวัสดีครับบ๊ายบาย